อยากหน้าใสทำยังไงดีคะ ล้างหน้าน้ำอุ่นหรือน้ำเย็น
แนะนำน้ำเย็นค่ะ เพราะว่าล้างหน้าน้ำอุ่นทำให้ผิวแห้งมากขึ้นนะคะ
ล้างหน้าน้ำเปล่าหรือล้างหน้าใช้โฟมคะ
ควรใช้โฟมค่ะ เพราะว่าเวลาเราแต่งหน้าหรือว่าพวกฝุ่น พี เอ็ม ต่างๆ โฟมช่วยทำให้มันสะอาดมากขึ้นได้ค่ะ
สครับหน้าจำเป็นหรือไม่จำเป็นคะ
ไม่ได้จำเป็นนะคะ เพราะว่าการสครับหน้าบ่อยๆเนี่ยบางทีมันก็ไประคายเคืองผิวนะคะ ถ้าจะทำก็นานๆครั้งก็พอค่ะ
ทาครีมกันแดดก่อนครีมบำรุงหรือหลังครีมบำรุงคะ
ทาครีมกันแดดหลังทาครีมบำรุงค่ะ ทาครีมบำรุงให้มันซึมเข้าผิวไปก่อน แล้วก็ค่อยทากันแดดทับก็ดีกว่าค่ะ
ทากันแดดครั้งเดียวหรือเติมระหว่างวันคะ
ควรแนะนำให้เติมระหว่างวันนะคะ เพราะว่ากันแดดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ โดยเฉพาะถ้าโดนแดดเยอะแนะนำให้ทาทุก สองถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ
กดสิวหรือทาครีมแต้มสิวคะ
แนะนำให้ทาครีมแต้มสิวก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ากดสิวโดยเฉพาะกดด้วยตัวเองเนี่ยกดผิดวิธีก็จะเป็นเสี่ยงต่อการให้เกิดเป็นหลุมสิวด้วยนะคะ
มาร์กหน้าหรือทามอยเจอไรเซอร์คะ
ทามอยเจอไรเซอร์ทุกวันดีกว่าค่ะ มาสก์หน้าสามารถทำนานๆครั้งก็ได้ค่ะ ขึ้นกับสภาพผิวด้วยค่ะ
นอนเยอะหรือนอนน้อยคะ
นอนเยอะค่ะ เพราะว่าการนอนเยอะเนี่ยก็จะทำให้ฮอร์โมนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น growth hormone หรือว่าเมลาโทนินเนี่ยมันหลั่งได้ดีนะคะ ซึ่งฮอร์โมนพวกนี้เนี่ยมันก็จะซ่อมแซมร่างกายค่ะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงผิวสวยด้วยค่ะ